เมื่อวานพลายมะม่วงเขาหายไป รอรับรายงานจากพื้นที่ต่างๆทั้งวัน ในที่สุดเราก็ได้จุดที่เขาหลบนอน เราก็รีบออกเดินทางไปทันทีครับ
มาเอาอันดับแรกเอากล้วยมาขนุนมา
พิกัดครั้งนี้ชัดเจนไม่มีผิดพลาดครับ เราได้เจอกันอีกครั้งครับ อย่างน้อยก็ได้กินยาไปอีกหนึ่งชุด ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้น เราพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับ
พี่จันถือมานะ ไม่ได้ยัดไปด้วยกันเหรอแบบจัด สีชมพูสีขาวนะ
สีขาวก่อน
เอาใส่กล้วยนะ เอาหันมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออหันมาใส่ขนุนละ
กลัวมันจะหันมาที่รถด้วยเนี่ย
หันล็อก เขี่ยใส่ถุงเลยเอา
มันไม่ได้
วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ต้องเริ่มต้นกันใหม่ พลายขี้ดื้ออย่างพลายมะม่วงไม่เคยอยู่กับที่ มีเหรอครับที่เขาจะไม่ไปต่อ เราลุ้นกันต่อไปดีกว่าครับ